นินทาเธออยู่เธอเดินมาทำไมเนี่ย
วันนี้อยู่กับสาวๆครับ
กำลังนินทาอยู่เลยเนี่ย
อันนี้สาวลูกอันนี้สาว
สาว
สาวแก่
อยู่กับสาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ๆเมงเมงเมง ผมนี่หน้าใสเป้ง
นี่ลูกค้าพี่แป้ง
คนนี่หาย
นี่ เด็กพี่แป้ง เด็กพี่แป้งอย่างนั้นเลย เด็กพี่แป้งอย่างนั้น
ชั่วโมงเท่าไหร่คะคนเนี้ย
ครับห้าหมื่นห้าหมื่น
วันวันนี้นวดฟรีค่ะ เพราะว่าพี่ปูถูกหวย เอ้ยถูกลอตเตอรี่
คนละ
คนละคน คนละคน
โหแบบ
โอ้โห
ตึงมาก
ขอขอยืมมือนวดหน่อยนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ผังผืดผังผืดกองตามตามอายุเนาะ
มีการนะ มีการบอกแม่นะมิกนวดให้สบายสบาย
อ้าว
อ้าว
ทั้งเรื่องแน่
แม่นะ
ๆ
อ้าวอ้าว
เอาอีกเอาอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีกไหนๆก็ยกเลยแม่แม่แม่
หนูเอาหนูไอ้
ไอ้นี่กระติกกระติกเอาวางไว้นี้ให้หมดเลย
อันนี้คนคนรับใช้คนไหน
อันนี้ จ้างมาเท่าไหร่
เออวันวันนี้ค่าแรงสามร้อยค่าแรงขั้นต่ำด้วยนะสามร้อย
ต่ำเลยนะ
ค่ะ ใครกำกับอยู่คะเนี่ย
อ๋ออันนี้เราถ่ายเรื่องอะไรฮะเนี่ย
ถ่ายเรื่องอะไร
เออละครอะไรฮะ
ผู้กำกับอยู่นี่เนี่ย
ผมผู้จัดแล้วครับ
นี่
ที่ชื่อว่า คืออันที่มาถ่ายถ่ายงานละครอ่ะ
อ๋อถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ร้อนเสร็จถ้าร้อนก็
เซ็นชื่อไปก่อนเลยนะ
รางวัลที่หนึ่ง
เออ
ได้แก่
ต้องได้บ้างแหละทำไมอ่ะ
ไม่ถูกหรอกรางวัลที่หนึ่งมันอยู่กับผม
เฮ้ย อยู่กับเจน
ไม่จริง อยู่กับเจนเนาะ
ใช่
ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ
ไม่
ดี เอ็น เอ มือติดอยู่ในใบแล้ว ดี เอ็น เอ
คุณเจนคะคุณเจนคะ
อะไรคะ
ชื่อเต๋าค่ะ
โอ้โหอะไรเงี้ยจริงผมเห็นภาพที่สากำลังพูดแบบนั้นอยู่
พูดว่า
คนยังไง
ทำไมเล่นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยนึกภาพไม่ออกเลย
ว่าเพิ่งได้พักเหรอ
ไม่เลยนะ
เพิ่งได้พักเหรอ
เพิ่งได้พัก
ทั้งวันเนี่ย
พักแบบสั้นๆ พักเป็นสั้น
มีดอกไม้มาค่ะ
ๆอืมไปเก็บมาจากไหนอะ
หน้าห้องน้
ไปเด็ดของ
เป็นมือปืนทำงานพลาดมันเลยฆ่าหน่วยแทน
ผมว่านะ
ยังไงเนี่ยคุณ ออกจากกอง รีบมากเลย ใช่ ออกจากกองไม่รออะไรเลย ของก็ไม่เอากลับมา ดูสิเนี่ย ต้องตามมาให้อ่ะ
ใครก็ไม่รู้ตอนนี้
<laughs> บ๊ายบายครับ
ตกเยอะนะเนี่ยบ้านเราอ่ะเนี่ย
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
ฝนตกจ้าฝนตก
เช้า อร่อยมาก
ฝนตกจ้าฝนตก
เพื่อนใครทำเพื่อนแบบนี้
กินเก่งมาก